สวัสดีครับ ผมพอยต์วง Klear ครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาตัดผมกับทำสีผมทำให้เป็นสีเข้มกว่านี้หน่อยฮะแล้วเดี๋ยวจะมีถ่าย MV อาทิตย์หน้าครับ ถ้าจะไปดูว่าเป็น
เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้ เลย ราวกับเธอถึงดีมากมาย แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย แปลกใช่ไหม คนที่เรา เคยไว้ใจ สิ่ง ที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอ เป็น ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอ
โอเคครับ เสร็จแล้วครับ เป็นไงบ้างฮะ ดีไหมฮะ ช่างเหมือนช่างบอกว่าผสมสี ให้มันไม่เข้มมากออกหม่นๆครับพอผสมกับสีเดิมไปมันเลยเป็นสีแบบนี้ฮะ ถูกใจมากเลยครับ ก็สำหรับใครถ้าอยากได้สีผมแบบนี้หรือ สนใจอยากมาให้ช่างดีไซน์ผมทรงผมให้นะฮะ เชิญที่ Phoenix at One ครับ ที่สยามสแควร์วันชั้น 3 ครับ มาได้เลยฮะ
ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา